บางศพล้มแล้ว <laughs> เอาสอง <laughs> ยังคิดอยู่เลย
เวลาต้องเออเขาเรียกเพิ่มพลังแต่แต่ผม
เอาละ นัดกันที่บ่อหมดทางบ่อหมดไปไม่ได้ บางศพล้มแล้ว <laughs> ไอ้เบนนำก่อน โอเค ไอ้มันมันเงยมันเงย <laughs> เออ ไอ้เบนขึ้นได้ <laughs> แต่มันมือเดียวหรอ
กำไม่ถึง
ฮะ
มันถึงก็กำไม่ถึงก็หลบอยู่
<laughs>
แต่
โอ้โหประเดิมคลิปก็มัน มันแล้ว <laughs> เดือดร้อนแน่รถสูง จอดก่อนเบนเออรุ่นขึ้นไหนนะชัดเจน คือทางจะไปบ่อหมุดนะฮะเขาทำคอนกรีตไม่มีทางให้ไปฮะ ไอ้เบนรุ่นรุ่นไงวะ เอาสอง <laughs> โอ้เรากันนี่เสียวดิ <laughs> รถสูงนี่เสียวนี่ <laughs> เออ
โก้กันไปเลย
<laughs> เออ เอาลงลงมาตั้งรักเอาดิ ลงมาตั้งรักกันหลังดิ ไป เหลือของเรา อยากจังนะรถสูง โอเค โอเค มีเรื่องให้สนุกได้นะ <laughs> โอ้โห นี่เล่อะไรมานี่คนครับหรือ เล่อะไรมาคนครับหรือ เออ เอาเราเด่งวันนี้
ฟังเราเรื่อง
เดี๋ยวกินเร็วแค่มาด่า
ใช้แรงมาใช้แรงมา
ก็หยิบไป ก็หยิบไปเลยดิ
เออเฮ้ยไปเลยมะ
รอดรอดมันยีที่มาเลยแต่ว่าขึ้นมาไม่มา
เออโอ้โอ้ขวดโอ้ นี่แหละชักเรก
เอาละสวัสดีฮะบันเทิงท้องถิ่นนะฮะ วันนี้ในวันหยุดก็เจอกันอีกแล้ว วันนี้ มันตั้งแต่ไม่ทันได้ออกคลิปนะฮะไม่ทันได้เปิดคลิปเลยทีเดียว <laughs> อยู่คิดอยู่แล้ว <laughs> ลมร้อยนัดเราอะ
สไลด์สไลด์
มันบันเบือ
มันสไลด์
<laughs> หลอหน้าหลอหลัง อ๋อ ตั้งได้เลย น้อยๆ <laughs> ยำกันป่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ก็จะ <laughs> เออ ดันสนุกฮะดันยาวๆ ทางแบบนี้ ดันกันยาวๆ ไปหาน้ำเล่นกันฮะ น้ำตกเขาสูงไปไม่ได้นะ ทางปิด เปลี่ยนแผนมาหาน้ำตกเล็กๆต้มมาม่ากินนะ ฮะ โน่ได้โน่ ต้มมาม่า อะไรเอ้ยยายรุ่นยายรุ่น โอ้ เสียเชื่อเทปมัดรุ่น โดเหล็กว่าซื้อเราบ้านโลกของโดเหล็กแค่คืน ใกล้อีเทป
ตีไปเลย เบนไอ้มังยะ เอาหลอดลงมาดิ เออได้ควิวเลย
เราเรามาวันเราเล่นทาลางดูถ้าว่าเรามา
อืม
นี่ช่วยยัง ตรงน้ำมากนะนุกตรงนี้นะ ตรงน้ำมากมาก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มีคนไม่เล้งเร่งนะวะไอ้เบ้นลมไม่ได้หยุดปนุวันนี้ ไม่ลมไม่ใช่ไหม ไม่ลม
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมานิดหน่อยอืมตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องเออเขาเรียกเพิ่มพลัง แดก เออแดกได้ไปกันต่อเดี๋ยว น้ำตกสวยงามมากน้ำตกครับน้ำตกสวยงามมาก
อืม เห็นไหม
เออถ้าถ้าถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้เลยครับ
ควรใช่ครับ อริยะ มังซุก ครั้งที่
<laughs>
เล่นคิดเล่นี่ถ้าเราไม่ได้มาขี่รถโฮกันเนี่ย เราได้พบกันไหม
ใช่ครับ สั่งทั้งป่ามาพบ
เราผ่านบ้านตัวทุกวันดันจากเรียกเราผ่านทุกวัน
ไม่ใช่น้ำร้อนดิ
ประมุเราผ่านทุกวัน
ปั่นทุกวันนี้นะ
เออ
สั่งทั้งป่ามาพบ
เออไงมุดนั้นบันเทิงท้องถิ่นนั้นเราขับไปเลยคลิปทุกที่ นั่นแหละผมมีรถนี่เราให้มาพบกับรถนี่เลยแต่
ดีมั่งแล่
ได้เวลาเดินทางกลับ ไปตะลุย กันต่อนะ เดินทางกันต่อฮะ เราจะไปหาที่ชมวิวนะฮะจุดชมวิว นั่นเรือ เออ เออ กลับ กลับยาสูบเรียบร้อย เออ โจ้เจ้าหนูก่อน แล้วพันเรือ ดักลุ้มเหรอ เออ เอาเอาเอากลับไปใหม่ ไปไหนทางนั้นล่ะ เอา เออ
ว่าแล้วหายไปไหนนอนกองอยู่ตรงนั้น
เออ เออ กลับเข้าสู่ทางสายหลัก เส้นทางบ่อหมุดนะฮะมันๆนะสายนี้ ทางบนโน่น โอ้ยเบนเบนเบนพัฒนามากนะฮะเบนคลิปนี้ โอเคครับผมวันนี้ สุดยอดนะฮะสนุกมากนะฮะ เราต้องปิดคลิปไว้ที่ตรงนี้นะฮะเส้นทางบ่อหมุด แล้วเจอกันใหม่นะฮะสัปดาห์ ต่อไปเราจะไปที่ไหนนะ โปรดติดตามชมสำหรับวันนี้ปิดคลิปที่ตรงนี้นะฮะสวัสดีครับ